สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำเห็ดอบชีสยัดไส้หมูสับค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเขาออกมาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาเราทานดูนี่อร่อยค่ะ โอเคค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะใช้เห็ดโพทามิโลนะคะ วันนี้เราเลือกเอาดอกใหญ่ค่ะ ดอกของเขานี่จะใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามือเลยนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามือ เราก็จะตัดเอาก้านดอกเห็ดออกนะคะ นี่ค่ะ เราจะค่อยๆตัดออกนะคะ อย่าให้ดอกเห็ดแตกนะคะ มันจะไม่สวย ค่อยๆทำไปค่ะ แล้วเราก็จะขูดเอาทางด้านใต้ดอกเห็ดที่มันเป็นสีดำๆนี่ออก ไม่เอาออกก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าใครอยากเอาออกก็เอาออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะล้างทำความสะอาดนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมหมูที่จะยัดไส้นะคะ เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้นะคะ พร้อมกับกระเทียมนิดหน่อยค่ะ หมูสับค่ะ กะให้เต็มดอกเห็ดนั่นแหละค่ะ วิปครีมนะคะ เราจะใส่เพื่อให้ได้กลิ่นหอม แล้วก็จะเพิ่มรสชาติด้วยวิปครีมก็คืออันนี้แหละค่ะ หอมหัวใหญ่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เอากระทะตั้งไฟใช้ไฟกลางนะคะ ใส่เนยลงไป แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่นะคะ จากนั้นก็ใส่หมูบดลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยระวังอย่าให้เค็มนะคะ ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ ผัดต่อไปให้เข้ากันนะคะ จนหมูสุกนะคะ เมื่อเราเห็นว่าทุกอย่างสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่วิปครีมเข้าไป แล้วทีนี้ดูว่าวิปครีมเหมือนมันน้อย เราก็จะเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ เพื่อที่จะให้มันเหมาะสมกับเนื้อกับอะไรที่มันมีนะคะ เติมสีสันด้วยแครอทหั่นฝอยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะขูดเนยลงใส่ก่อนนะคะ ใส่ลงไปตามความพอใจว่าเรากะให้มันพอดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูที่เราผัดแล้วนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มตามนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ไว้ในจานหรือว่าถาดอะไรก็ได้ที่ทนความร้อนที่จะเอาเข้าเตาอบได้ค่ะ เราใช้ชีสโมซาเรลล่านะคะ โรยให้เต็มที่เลยค่ะ ชอบขนาดไหนก็โรยเข้าไปเลยนะคะ แล้วแต่งหน้าด้วยแครอทอีกทีหนึ่งเพื่อให้สีสันออกมาสวยงามค่ะ จากนั้นเอาเข้าเตาอบใช้ไฟ 180 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วก็ใช้เวลาอบ 20 นาทีค่ะ หลังจาก 20 นาทีผ่านไปนะคะ เห็ดของเราก็สุก เราก็จะเอาออกมานะคะ โรยด้วยออริกาโน่ผงนะคะ เพิ่มความหอมน่าทานมากขึ้นค่ะ แต่งด้วยหน่อไม้ฝรั่ง และก็บรอกโคลีและแครอทนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็ดอบชีสของเรา หอมมากเลยค่ะ น่าทานจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ